สวัสดีนะครับ ก็มาแบบติดไปบ้างแล้ว ตอนนี้มันก็ ก็เลยแบบอยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าผมติด อ่า อุปกรณ์แต่ง วันนี้ก็ขอติดสองชิ้นนี้ก่อนนะ ก็จะมารีวิววิธีการติดตั้ง ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ผมซื้อมาจากในแอป แอปนะ ก็ติดได้สวยงามเลยนะ ตัว อ่า ตัวกาดนี่ เพราะว่าผมเอา ผมเอาตัวน็อต มันจะมีน็อตตรงนี้นะ เห็นนะ ผมเอาไปไว้ โอ้ ผมเก็บไปแล้ว เนี่ย ตรงนี้มันจะมีน็อต น็อตตัวปรับ น็อตปรับ มันจะมีน็อตปรับ โอ้ มีช่างมาติดตั้งฉากในบ้านนะครับ เสียงดังนิดนึง มันจะมีน็อตปรับ ผมปลดออกเพื่อให้มันสั้น หดสั้นเข้ามา แล้วก็ลงไปได้อีก ตัวนี้ก็หมุนตั้งได้นะ หมุนตั้งตึงแน่นดีนะครับ ปรับมุมมาอยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ แล้วตัวนี้จะบีบไม่ก๊อกแก๊ก บีบแน่นจากที่คนอื่นมีปัญหากันนะ ก็สวยงามเลยนะครับ ผมว่าลงตัวเลย สองร้อยกว่าบาท <laughs> ซื้อมา สองร้อยกว่าบาท สวยงามเบาด้วย บอกเลยว่าคุ้ม แล้วก็ผมซื้ออ่า ชุดชาร์จ ชุดชาร์จไฟสำหรับมือถือสำหรับเดินทางไกลเนาะ เดี๋ยวก็ผมจะติดตัวยึดมือถือแถวนี้ แล้วก็ตัวนี้ผมก็ผมว่าโอเคเลยนะ ตัวก็ สองสามร้อยนะ ตัวนี้ก็ไม่แพง มีสวิตช์แล้วเป็นชาร์จไวด้วยนะ เนี่ย อ่า ให้ดูใกล้ๆ ออโต้วูฟ อ่า ก็ยึดแน่นดีเลยนะครับ ยึดแน่น ตัวนี้ก็ บิด ยึดเสร็จบิดตัวนี้ มันจะแน่นตึงแล้วตัวอักษรจะลงมาข้างล่างพอดีเลยนะ ดู ดูละเอียดละเอียดนี้ติดตั้งเองได้เลยนะครับ ด้านหน้าก็มีตัวอักษรจะลงตัวเลย อ่า นี่ครับ มุมติดตั้ง แน่นหนาครับ ล็อกแน่นไปเลยครับ เรามาดูตัวสวิตช์ สวิตช์ สวิตช์ตัวชาร์จนะ ตัวชาร์จ ชาร์จมือถือเรา อ่า ผมก็ซื้อตัว สองสามร้อย นี่แหละ อ่า มีฟิวส์ในตัวแล้วสายยาวด้วย ผมเดินลงมานี้นะ ผมปลดตัวนี้นะ ปลดตัวนี้ ปลดตัวนี้เราเอาพลาสติกนี่เลื่อนออก เลื่อนออก แล้วก็ตัวเนี้ย เราเลื่อนออกอย่างเงี้ย เห็นนะ เลื่อนออกแล้วก็ดึงอย่างเงี้ย แล้วก็จับมือดึงตัวเนี้ย ดึงผมมือเดียวครับ ถ่ายก็เดี๋ยวไม่ถนัด แล้วก็มันจะลูดออกได้ ลูดออกแล้วเราก็เอาสายเก็บเข้ามาในนี้นะ เก็บสายมาในนี้ แล้วก็เดินสาย เดี๋ยวเราหา cable tie สวยๆ สีดำมา เก็บสายลงไปตรงนี้ พอดีเลยครับเนี่ย เนี่ย เก็บสายลงไป เราก็ง่ายๆ สบายเลยติดเองง่ายมาก แล้วก็ อ่า ให้สายหย่อน หย่อนลงมานี่เนาะ หย่อนลงมานี่ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราพันสายเก็บ ไปกับพรรคพวกนะครับ ก็จะมี อ่า ตัว สายไฟอยู่ใต้ท้องเนี่ย เก็บรัดเข้าไปด้วยกันรัดเข้าไปด้วยกันให้สวยงามนะครับเนี่ยเก็บ เก็บขึ้นไปแล้วก็รัดเก็บให้สวยงามนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะเก็บให้สวยงามทุกคนแต่งกันได้สวยๆนะครับ cable tie แล้วตัวนี้ ตัวนี้จะมีรูอยู่นะเดี๋ยวนะ ตัวนี้ มันจะมีรู รูโพรงอ่า นี่ครับ ตัว เห็นไหมเอ่ย อ่า อ่าโพรงนี้นะครับโพรงนี้ แหย่สายเข้าไปครับแหย่สายไฟเนี่ยผมแหย่สายไฟตัวเนี้ย แหย่เข้าไป แหย่ปุ๊บมันจะ มันจะอ่าวืบมานี่นะครับมันจะวืบมานี่เราแหย่ๆค่อยๆแหย่นะครับ อ่าค่อยๆแหย่เดี๋ยวนะ ผมเปิดตัวนี้ อ่ามาดูนี้พอแหย่ปุ๊บมันจะทะลุมานี่ ทะลุมาทางนี้อืม ผมเอาไฟฉายส่องเนาะ มันจะทะลุเนี่ย ทะลุทะลุขึ้นมานะทะลุขึ้นมาตามเฟรมเราเอาผมเอาไขควงยาวๆนะ ไขควงยาวๆช้อนขึ้นมา ช้อนน้องเขาขึ้นมาสายไฟขึ้นมานะ เนี่ย เนี่ยตัวนี้มันจะมีรุ่นนี้มีฟิวมีกระบอกฟิวในตัวด้วยนะดีมากเลยเนี่ย มีกระบอกฟิวแยกในตัวผมไป เช็คไฟหน้าแล้ว ผมไปเช็คให้ดูตรงนี้นิดนึงพอดีผมถอด ผมถอดแล้วด้านหน้าเนี่ย มันจะมีแจ็คตัวนี้มาจากสวิตช์ จะเป็นไฟมาจากสวิตช์เปิดสวิตช์แล้ว ไฟจะมาตรงนี้ ไฟจะมาตรงสองขั้วนี้เลยไฟจะมาเลย ไฟจะมามาตรงสองขั้วนี้ก็จริงๆมันก็จ้ำตรงนี้ได้อะนะแต่มันไม่สวยงามไฟผ่านผ่านสวิตช์นะครับเป็นไฟผ่านสวิตช์ผมลองถอดดูละ ตรงแผงหน้าเนี่ยมันไม่เอาดีกว่า ผมว่าไปเอาที่ แบตเตอรี่แล้วสายเรามันเป็นขดใหญ่มันมันสวยงามกว่าเห็นไหมผมเก็บลงมาสวยงาม ค่อนข้างสวยงามนะการเก็บลงมาแล้วมัน ดู ดูสวยกว่ารถเราดูสวยเดี๋ยวนะ มาดูตรงนี้ตัวสายไฟออกมานี่เนาะ เนี่ยสายไฟออกมานี่แล้วก็ตัวนี้มันจะมีฝาปิดอยู่นะตัวแบตเตอรี่ มันจะมีอ่าฝาปิดอยู่ครับ ฝาปิดแล้วก็มีแจ็คตัวนี้ มีตัวนี้ ตัวนี้ครับ นี่นี่ ตัวเดือยนี้ ตัวเดือยนี้เราเอาตัวเอาปลายอย่างเงี้ยเอาปลายแหลมๆอย่างเงี้ยจิ้ม จิ้มตรงกลาง นี่ครับ จิ้มตัวตัวกลางเนี้ยให้มันหยุมลงไปให้มันบุ๋มลงไปจิ้มลงไปแล้วเอาออกมาแต่ว่าตอนใส่ต้องดึงมันออกมานะดึงออกมาอย่างเงี้ย ดึงออกมาอย่างเงี้ยเดี๋ยว โฟกัสนิดนึง อ่าดึงออกมาแล้วเราค่อยใส่เข้าไป อ่าเดี๋ยวตอนใส่เดี๋ยว ใส่ให้เรียบร้อยอีกทีเดี๋ยวผมต้องขันตัวนี้ก่อนเนาะ เนี่ยพอออกมาอย่างนี้ผมว่า นาๆก็ทำกันได้แล้วเนาะ แดงบวก ดำลบเนาะเนี่ยยึดเข้าไปตรงที่ตัว ตัวน็อตเดิมเนี่ยคลายออกแล้วก็ เอาเข้าไปแล้วก็ขันเลยขันให้แน่นตัวนี้ไม่น่ามีอะไรเนาะฝั่งบวกก็มีขั้วบวกบอกอยู่แล้ว เนี่ยนะน็อตเหมือนกันเลยตัวน็อตเหมือนกัน แจ่มเลยแล้วเราการจัดสายนี่ก็จัดตามใจชอบนะครับจัดเอาให้แน่นให้เราไม่มีเสียงดังก้องแก้งอ่ะ จัดเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาตัวนี้ ปิดฝาตัวนี้กลับไปเหมือนเดิมแล้วก็เอาตัวคลิปล็อกมีคลิปล็อกอยู่สองจุด คลิปล็อก คลิปล็อกสองจุดตัวนี้รูนี้แล้วก็รูนี้แค่นั้นเอง สองรูแค่นั้นไม่มีน็อตไม่มีไขควงอะไรต้องไขนะครับตรงนี้ สวยงามมากเดี๋ยวผม ขันเสร็จแล้วเดี๋ยว test ให้ดูอีกทีนะครับ ดูกันต่อเนื่องครับมาดูต่อนะครับคลิป ถ่ายให้ดูอีกทีตอนแรกผมมาวัดไฟที่ด้านหน้าแล้วนะ ก็สุดท้ายก็ไปเดินต่อจากแบตดีกว่าสำหรับชุดนี้ แล้วก็ผมวันนี้ผมติดตั้งตัว ตัวค้ำแฮนด์เนาะ ค้ำแฮนด์สวยเลยครับลงตัวเลย อ่า ผมถอดตัวน็อต ตัวน็อตชุดค้ำแฮนด์รุ่นนี้ถ้าใครเคยซื้อมันจะมีน็อตตัวนี้เป็นเป็นน็อตอ่าเป็นน็อตประแจตรงนี้กลมๆสองข้างอย่างละตัว ผมคลายออกเอาออกเก็บไว้นะเพื่อผมให้ตัวระยะตัวนี้หดสั้นลง หดสั้นลงแล้วตัวนี้เลื่อนต่ำลงไปได้อีกผมชอบว่ามันสวยกว่านะครับ ตัวนี้แล้วก็สองร้อยกว่าบาทนะครับผมหาซื้อดูนะครับในแอป ก็ทั่วไปแล้วก็พอหลังจากผมผมขันตัวนี้ชิดสุดเลยนะชิดสุดแล้วผมก็หาตำแหน่งที่สวยงามไปมองจากไปเล็งจากด้านหน้า เล็งจากด้านหน้าว่ามัน มันสวยงามอย่างเงี้ยเราเล็งแล้วมันสวยงามตำแหน่งมันได้เราก็ขันขันน็อตตัวนี้ลงไปเลย ขันน็อตตัวนี้ให้มันแบบแน่นระยะตึงมือแน่นตึงมือสองข้างเนาะ สองข้างตึงมือ แล้วก็เอาตัวอักษรไว้ข้างล่างนะตัวอักษรไว้ข้างล่างมันจะมีสองฝั่ง ตัวอักษรก็จะลงมาข้างล่างสองฝั่งสวยงามเราก็พอขันตัวนี้แน่นตัวนี้ให้มันองศามันเฉียงขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะบีบ มันจะบีบพอดีเลยตำแหน่งมันจะชิดพอดีเลยบีบตัวนี้แน่นไม่มีต้องใส่ลูกยางอะไรเลยนะครับแน่นแบบแน่น แน่นแบบเนี่ยแน่นแบบนั่นเลยแล้วก็พอขันเสร็จได้ที่เราก็กำตัวนี้บิดบิดไปผมบิดไป บิดจนตึงมือมันจะดันออกทั้งสองข้าง ตัวนี้มันจะถีบออกทั้งสองข้างครับเนี่ย ดันจนผมให้ตำแหน่งตัวอักษรผมพอใจว่าสวยงาม สวยงามเนี่ยมันลงตัวมากเนี่ยเนี่ย ดูเดี๋ยวด้านนี้ อ่าดูกันชัดๆ สวยงามนะครับ แล้วผม ก็ ตัวนี้ถือว่าโอเคเนาะติดตามนี้ติดตามผมได้เลยนะครับ หาเอานะ ราคาถูกๆ <laughs> แต่สวยลงตัวเลยอ่ะเออ ลงตัวเลยแล้วก็มาดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นชุดชุดไฟ ชุดไฟที่ผมจะเอาไว้เดินทาง ชุดไฟเอาไว้เดินทางตัวนี้ผมก็ประมาณ สองสามร้อยครับ ประมาณนี้ลองไปหาดูเอาแล้วแต่เจ้า ตัวนี้มันจะมี มันเป็นชาร์จเร็วเนาะ สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ มันจะมี ยู เอส บี Type แล้วก็มีพอร์ต พอร์ต ยู เอส บี ด้วย สอง พอร์ต มีสวิตช์เปิดปิดแยกนะครับ มีฟิวส์ในตัวนะ สายที่ให้มาค่อนข้างยาวถึงแบตเลยผมผมเดี๋ยวผมไล่สายให้ดูยาวชุดเดียวไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย มีสวิตช์ในตัว เปิดปุ๊บ ไฟติดปั๊บ สิบสาม โวลต์ สวยงาม เนี่ย อ่า อ่า สบาย สวยด้วย แล้วก็มีตัวนี้หุ้มกัน ความชื้นกันฝนอีกเวลาไม่ได้ใช้ก็ปิดไว้จบ อ่า มาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการไล่สาย ผมก็เดินสายยึดตรงนี้นะ ยึดธรรมดา ไม่มีตัวยึดไม่น่ามีอะไรนะ ตัวยึดเนี่ย ขันอ่ะ ยึดธรรมดาเลยเนี่ย อ่า บีบ เบื่อก็ปลดทิ้งไป ตัวไม่กี่ร้อย อ่าครับ นี่สายผมก็วายลงมาตรงนี้ คลายตรงนี้ออกนะครับ ปลดล็อกออก ดึงออกง่ายๆนะครับ ดึงออกง่ายๆ จะมีพลาสติกหุ้มอยู่ เราก็ดึงออก เนี่ย ผมก็คลายพลาสติกออกนะเนี่ยผมใส่เก็บให้เรียบร้อยแล้วกัน สวยงามแล้วครับ ตรงนี้ก็ เราก็เดินสายเก็บลงมานี่ผมยังไม่ได้เก็บสายนะ ผมคล้องไปในนี้นะ คล้องสายลงไปตรงนี้ หย่อนลงไปตรงนี้ แล้วก็เราก็เอาสายลงมาตรงนี้ เดี๋ยวเรามา เข้ากับสายเมนนะ เดี๋ยวเราหา cable tie สวยๆ มารัด รัดเก็บด้านนอกก็ได้ครับ เนี่ย ด้านนอกหาตำแหน่งสวยๆเอาหุ้มเอา แล้วก็เราจะเดินตามตามเมนแม่มาเลยนะ ตามเมนแม่มาเลยเนี่ย เนี่ย จะมี กริปตัวนี้อยู่ ตัวล็อกตัวนี้อยู่ เราก็หา cable tie รัดไปได้ คราวนี้ก็ที่ผมบอกก่อนหน้าจะมีรูอยู่ตรงนี้เนาะ มีโพรงอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ย เนี่ย ข้างบนน่ะนะ ก้มลงไปแล้วจะเห็นนะครับ แหย่เข้าไปนะ เนี่ย แหย่โพรงเนี้ย โพรงนี้นะครับ โพรงเนี้ย เนี่ย แหย่เข้าไปเนาะ แหย่เข้าไปแล้วก็สายเราจะโผล่มานี่เลยนะครับ แหย่แล้วก็ค่อย อ่ะ ต่อนะครับ กี้ คลิปหลุด ค่อยๆแหย่นะ แหย่แล้วมันจะออกมาทะลุออกมานี่ ทะลุออกมานี่เราก็เอาหาเหล็กยาวๆหาอะไรยาวๆอ่าช้อนออกมา อ่า ไม้แขวนเสื้อก็ได้งอปลายงองอแล้วก็เกี่ยวออกมาเกี่ยวโค้งออกมาจากนั่นมันจะเห็นปลายปลายแหย่มาใครแหย่ได้ ได้ได้ลึกมันก็จะโผล่มาลึกครับตรงนี้ศิลปะนิดนึงแล้วก็มาจ้ำที่แบตแบตอยู่ตรงนี้ครับตัวนี้เอาเอาเอาเหล็กจิ้มออกง่ายๆ เอาเหล็กจิ้มออก เอาเหล็กจิ้มออกนะตัวนี้ เดี๋ยวจิ้มให้ดู อ่า นี่ หาอะไร อ่าจิ้มออกอย่างนี้นะจิ้มออกอย่างนี้ ปึ๊กอย่างนี้ จิ้มปึ๊บมันก็หลุดออกมาเลยนะหลุดออกมาเนี่ยหลุดออกมาอย่างนี้ เวลาเราจะใส่เราก็เอามันคลายออกมายื่นออกมาแล้วเราค่อยใส่ ใส่เข้าไป แล้วก็กดลงไปอืมเนี่ย เสร็จละก็ถือว่าจบการรีวิวเนาะมีแค่นี้เองอ่ะง่ายมันง่ายมากเลยนะทำได้เองเลยนะครับแหย่สาย ยึดยึดแล้วก็แหย่สาย แหย่สาย อ่ายึดแล้วก็คล้องใครทำไม่ได้ก็ ก็ ผมอยู่ลำลูกกาคลองหกเนาะแวะมา ให้ช่วยติดได้ ก็ ติดได้ติดได้ ง่ายๆครับมาเลยมาให้ช่วยดูช่วยอะไรได้ไม่คิดตังค์หรอกอืม มาเลยเออเนี่ยยึดง่ายๆแถวอยู่ลำลูกกาคลองหกนะ ดูนี่ว่าว่าสวยงามนะผม อ่าถ่ายภาพถ่ายภาพ ดู ละเอียดละเอียดอีกทีเนาะดูความสวยงามนะครับ การ ใส่ที่ลงตัวก็ งามๆเลยนะ สวยมาก ค้ำแฮนด์แล้วก็อุปกรณ์ เดินทางเดินสาย เดินสายลงมา เก็บเรียบร้อยนะครับมุดมุดเข้าไปอ่า การใช้งานก็เราจอดก็ชาร์จได้นะครับต่อจากแบตโดยตรงจอดก็ ชาร์จได้สบายเลย จอดก็ชาร์จได้มีสวิตช์ สบายสบายนะครับ ไฟมัน สบาย อ่า ครับมีตัวหุ้มกันฝนเนาะ นี่ ติดตั้งนะครับชัดๆเนาะ สวยงามลงตัวนะครับสองชิ้นแรกในการ ติดตั้ง ของแต่งของผมนะครับก็ดูรายละเอียดการรีวิวการติดตั้งนะครับราคาก็หาซื้อกันได้สบายเลยครับพี่น้อง